จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิตเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวมและถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย วัดที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคาย และคณะสงฆ์วัดโพชัยพระอารามหลวง ได้จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และเข้าพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพระราชรัตนาลงกรณ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย รักษาการเจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้นำผู้ร่วมพิธีถวายเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน ได้น้อมนำหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิต เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวม และถวายเป็นพุทธบูชาโดยมีการนำหลักการดำเนินงาน โดยมุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันตามบทบาทภารกิจของแต่ละภาคส่วน และร่วมกันส่งเสริมการจัดกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในมิติทางศาสนา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ทั้งการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธี การตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้บริการ มีการเว้นระยะห่าง และมีการสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์